สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน มาตาม แนวทางปู่ดอนดู่ครับหลังจากไปได้มาตามมางวดสองงวดแล้ว งวดนี้อยู่วะเนาะพี่น้องเอ้ยกุฏิปู่ดอนดู่ วัดบ้านดอนดู อยู่วะเนาะนี่เนาะอยู่จังไหนเนาะนี่เนาะอุ้ยอู้พุ่นออกมาได้พุ่นออกมาได้พุ่นออกมาได้พี่ โอ้มาสการครับถืออย่างน้อนี่เนาะไอ้ยังให้ยังน่ะ
บาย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 
ไอ้ยังฮ่าฮ่า
อันมันบ่ฮู้บ่บ่ฮู้เลยเดี๋ยวนี้
เอา
บ่ฮู้ถึงจะ
คือว่าจังซั่น
คือว่าจังสันคือยกมือหานิ้ว
เพราะว่า ตาตาตาบ่ดี
คือคือยกมือหานิ้ว
ตาบ่ดี แล้วก็เฮ็ดถูกบ่ได้
เอา
ตาบ่ดี
เออเฮ็ดถูกบ่ได้
เอา
อาศัยเขาเขาก็บ่ได้บอกไงนี่อันนี้ฟังอันนี้
อันหยัง
แค่ลูกลูกอีเตี้ยอันใดนี่ฉีดเตี้ย
ยาอิหยังนี่
ยาฉีดขาพี่หายแม่นแม่นบ่
แม่น
แม่นติ
ยาขาแมงขาปวกขามอด
โอ้ โอ้อันอันนี้มันหยังเดี๋ยวนี่
ห่วย แม็กคือกัน
เพื่อนติ
ครับ
ยาขาปวก
ยาขับพวกติ
ครับ
อ๋อฉีดบ่ได้เขาฉีดผักเพียงไปเนาะ
อืม
บ่เลี้ยว
เว้ยฮ้อน
ไปลำซื้อมาให้แม่นเลย
เอ้า
ไม่ได้มาคอยลงรัดเดี๋ยวอันบ่บ่ได้แล้วเฮ็ดเลขสูตรก็เฮ็ดบ่ได้บ่เห็นหูแหม
เอาคือวางสั่น
ไปหาหมอมาถามที่เทียเหรอ
เอาเอาเอาเลขฝัน
เลขฝัน
บ่เอาเลขสูตร
บ่เลขสูตรเอาเลขฝันนี่ละ
เลขสูตรของปูน่ะเขาสุกงวดนั่นแหละอันเลขสี่ตัวนั่นน่ะ
งวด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 นั้นมันสองตัวนั้นมาหนึ่งทีไหมหนึ่งงวดเที่ยวมาหนึ่งเออหนึ่งทีไหม
ครับ แมน หนึ่งสี่
เออวันนี้ก็เบิ่งรถที่ตัวละ
แม่เบิ่งนี่สิ
อันไปให้เจ้าไปหลายใบหรอก
ครับ
อะไรนี่ฮะแต่ว่าขั้นขั้นสี่เรียกเรียกเรียกบุญเขาไปเออกมา เขาเขาถือหมด
เลขที่ว่าปูเพิ่นให้ปูมาน่ะนะเพิ่นว่าสิไปเอาตัวนั้นล่ะถามเอาน้ำปูนั่นแหละ
เออเออนั่นแหละหาย นั่นละเมื่อเมื่อวันที่สามสามสามสิบ
ตามทิพย์เขาก็จะให้
ก็ก็ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ายังมาเลี้ยงผลมันจะหายแม่มันบุญน่ะ
อืม
เรียกหาตัวเลยงวดว่าหนึ่งปฏิเบ่ถือหายเรียนหนึ่ง
เอา เดือนหนึ่ง
มันออกหนึ่งที
เอาหนึ่งสี่
ออกหนึ่งสี่
เอองวดก้อนให้ให้ให้ศูนย์หาทางละมันเน้นล่างเลยพอเทียบขึ้นบนให้ว่าศูนย์หา
อ่า ครับ อืม
โอ้ยลบกินลบไปงวดนี้ก็
งวดนี้ตัวไหน
งวดนี้บ่ท่านบอกบอก
โอ้ท่านใดมา
เออบ่ท่านได้มา
ครับบ่ทันได้มาติ
เออตาก็มันได้ตามมันสิได้ไปลอกข้างนี้
เป็นต่อสิ
ได้ด้านใต้เออมันเป็นมาหลายปีแล้วไปนี่คอยจุคอยฮู้ว่า มันเป็นโรคต้อตัวข่อยแล้วบ่ตกใจ
ครับ
เพราะว่าสิตาตายน้ำกันพ้องกับมันเถอะเด้มันสิ
โอ้มันให้มันตายพร้อมๆเลย
เออตายพร้อมกันนะสิข้าไปหาแม่คอยก็แปดแปดสิบกว่าแล้วมึง
อืม ที่ขันไปพาเนี่ยเตี้ย
ขั้นไปรักษาปะติ
เออสิข้าไปรักษาไปแล้วมันโอ้ยทรมานแม่
ให้ให้มันไปน้ำกันได้ตีปู
เออ ไปสามเที่ยวโอ้ยเฮ็ดแนวตาได้ครั้งไปครั้งแรกคือตาทั้งนี้ไปเสียเลือดออกบัดนี้มือนึงอ่ะแล้วไปหามัน
อืม
รักษาหายไปสามเที่ยวพุ่น วันนี้สิไปพานัดไว้แล้วแล้วว่าถ้าตายพร้อมกันก็ข้าตายข้าแมวรู้ว่าจะรู้ไหมเดี๋ยวนี้ตัวหนังสือไปเห็นเลยเนี่ยอ่านบอกเลย
บ่เห็นหุงเลย
เออเห็นก็เห็นรู้ฟังๆไปแต่ว่าตัวหนังสือน่ะบ่เห็นเลยอันตัวบอกง่ายๆมากั้งเห็นรู้ตัวตัวซ้ำตัวพิมพ์ดีน่ะบ่เห็น เห็นกับมัวมัวมัวไปยังไงได้พอได้เฮ็ดสูตร
เอามังหันปู
เอา
ว่าสิเว้าความฝันมาตัวเดียวก่อนเว้าฝันหยังก่อนฝันมาจากไหนก่อนมังหันน่ะ
คันบ่ได้ฝันนะ
ฮะฝันจังได
ว่านั่นกว่ากันนะเจ้าเจ้าก็บ่เห็นมาไหม
ผมก็มาแล้วสองเทื่อบ่พ้อปู
บ่เห็นติ บ่ไปได้แล้ว
จากมาพลาดกันทุกเทื่อขึ้นกันทุกเทื่อ
เออเออเนาะว่ากันอยู่เดียว
เออ
บ่เห็นจักเที่ย
เออนัดผมนัดผมมาอยู่ผมก็มาแต่บ่เห็นปูนี่แหล้ว
อ่า
มื้อนี้วันที่งวดนี้วันที่29กับ30ที่ให้มาน่ะ
งวดงวดศูนย์ห้าหรอวะนัดประมาณเนาะ
แม่นงวด05ละมา
เออ
ก็ออก05ซ้ำ
เออออกศูนย์ห้ามันเน้นลางเด้เขาถือมาหลายงวดเหรอ
อืม ครับ
งวดงวดงวดผิดว่าหนึ่งแต่ว่ามีทั้งหนึ่งทั้งเก้าเก้าก็เสียกให้ให้เก้าหกบ่เนี่ย
อืม เอา
มาติดข้างล่างบัดให้หนึ่งอันให้หนึ่งมันว่าให้ให้หนึ่งศูนย์บัดออกหนึ่งสี่พุ่นแต่ว่าเด่นเด่นหลักถืออยู่
อัน อยู่ในสูตรปูนั่นน่ะ มันมีหนึ่งมีสี่มีเจ็ดมีห้า
เออ
แม่น
เรียกหมูที่ตัวนะที่ตัวนะ
มี
มีหนึ่งมีสี่มี
มีหนึ่งมีสี่มีสาม
เออ
แล้วก็มีหก
มีหกบ่
แม่นเลขสี่ตัวน่ะ
มีสี่ตัวน่ะ
เออมัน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 ออกหนึ่งสี่นะ
มีหนึ่งมีสี่
เออเบิ่งอยู่มันถืออยู่
ครับ
งวด งวดสามสิบธันวาเนี่ยมันมีหนึ่งมีสี่มีหกมีสาม
มีสาม
จำได้อยู่
อืมนี่แหละปูที่จับตัวไหนปู
งวด
หนึ่งสี่ออกไปเลยเด้
ถ้าจับใส่กัน
งวด งวดนี่มันไม่แต่ละคน
มีหนึ่งยังวะครับ
งวดเนี่ย
มีหนึ่ง
ครับมีหนึ่งมี
งวด
มีสี่
สี่
งวดวันที่สามสิบเนี่ย
ครับมีหกมีสาม
เอ้ามีมีมีตัวเดียวกันโอเคพอมันออก
ครับ
ออกออกออก มันแม่นตัวตัวเก่าน่ะพอมันออกมือเก่าเนาะ
ครับ
ออกวัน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 
ออกวันศุกร์
วันวันถูกเนาะ
ครับ
เออวันถูกคือเก่า
มีหนึ่งมีสี่มีหกมีสามนะผมจำได้อยู่
เออเอาเอาเอาตัวเก่าละเอาตัวเก่าละ
ตัวใดล่ะตัวเก้า
เอาเอาตัวเอาเอาหกก็ไปนี่
เอาหกดิ
เอาหก
เออเอาหกเดือนหก
หกยังล่ะครับ
เดือนหกเดือนหกเดือนแปด
มีหกเดือนเดือนหกเดือนแปด
เออ
เด่นหกเด่นแปด
เออ
หกเดือนหกเดือนแปดปูจับคู่ให้ผมจากตัวนะปูแปดคู่หยังหกคู่หยัง
นี่เราปล่อยว่ามันถ้าคัน
ครับ
แต่ว่าแต่ว่ามันจะไม่หลักสิบ
ครับ
หลายอยู่อยู่แต่ว่าเออพอมันออกวันถูกมันก็ต้องมีเลขมูนี่เด้
ตัวไหนครับปู
วันนี้แหละอันตัวหนึ่งที่หกนี่แหละ
หนึ่งสี่หก
กับสามดิ
ครับ
กับสาม
เออ
กับสาม
มันมีเลขสี่ตัวป่ะ
เอองวดที่แล้วทั้งหนึ่งทั้งเก้าสามเนาะ
ครับ
ครับ
คือทั้งสามตัว
ถือเบิด
คือว่า
ถือเบิดทุกตัว
วันนี้ก็มาตัวเขาน่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้เน้นหกกับแปดเด้อ
หกกับแปด
หกกับแปด
เออ เออ
อ๋อหกกับแปด
หกกับแปดไปคู่กับตัวไหนเนาะแบบนี้เนาะ
ปูจับให้ผมจะคู่นะปูแปดคู่หยังหกคู่หยัง
แปดนี่
ครับ
แปดหยังครับ
แปดจังดีเนาะ
แปดแปดนี่แปด แปดแปดเจ็ดจะไปแปดเจ็ดจ้ะ
แปดเจ็ด
เจ็ด
เออแปดเจ็ด
เอาแปดเจ็ด
เออ
เด็กพี่น้องตัวนี่
เออเออปีกับน้องละ
พี่กับน้องเนี่ยแปดเจ็ดนี่
เออแปดเจ็ด
แล้วแล้วหกละปู
มันเรียกหลักหกกับแปดเนาะ
ครับ
ครับ
หกเอาไหมหกเก้าไป
อ๋อหกเก้า
หกเก้า
เออ
เอา
อันนั่นละเพราะว่าเขาเคยตาม
แปด
เออ
ตามปู่ดอนดู่เนี่ยเขาเคยเขียนให้ก็
เออ ว่าเราบอกตัวเดียวนะเที่ยวนั้นน่ะ
แล้วบอกตัวเดียวอัน
เออ
เจ็ดสี่เนาะ
เท่าเท่าย้ายหนึ่งยุค
เออ มักตัวนี้ละเอาไป
อืม
เท่าย้ายหนึ่งยุคโคราชวันนี้อุตส่าห์ให้ร้านสาวขับรถมาสองหาข่อยสองเออมาแต่แล้วเราหายหรอกคนพันหมดละ
ครับ ครับ
ติดติดติดใจสูตรหลวงพ่อผมว่าเออ
เจ็ดใจสูตรอืม
ให้ลูกสาวหลานสาวผมขับรถเกียงที่ละมา
ตัวไหนก็แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
ครับ
กับ
หกเก้า
หกเก้า
บนล่างเนาะปูเนาะ
เออบนล่างไว้รถ
เอาแปดเจ็ดกับหกเก้าเด้อพี่น้อง ปู่ดอนดูจับคู่ให้แล้ว เด่นนี่เด่นแปดกับหกเด่นแปดกับหกจับคู่ให้แปดเจ็ดกับ
จะจับคู่ แปดเจ็ดกับ
หกเก้า
เขียนเขียนได้ไปยังมีกระดาษบ่
นี่ละ
นี่เรื่องเขียนมัน
เอาขึ้นหน้าจอให้เบิ่ง
คือหน้าจอให้เอา
เอาขึ้นหน้าจอเอาเนาะไม่ได้เขียนกระดาษไม่ได้เตรียมมามาพอปูอยู่นี่ก็เอาแอดมินนั่งตากแดดที่ตอนนี้
อันแต่ว่าสูตรสูตรปูนั่นสูตรสี่ตัวนั่นมีมีหนึ่งมีสี่
มี
เออก็เพราะว่า
มีสามมีหก
วันวันวัน
มีหนึ่งมีสี่มีหกมีสาม
เออเพราะว่าเดือนท่านเดือนธันวาเนี่ยมันออกมันก็มีอยู่ตอนทุกงวดละเพราะว่ามัน
อืม
มันออกวันศุกร์คือกัน
ออกวันถูกคือกันเด้
ครับ
ถ้าวันถูกก็มีเรื่อย
เลขสี่ตัวนี่มีหนึ่งมีสี่มีหกมีสาม
แต่ว่าปู
แต่ว่า
ปูเด่นนี่คือเด่นแปดกับหก
แมน
นี่อยากให้ไปเบิ่งไปเบิ่งย้อนหลัง
จับ หืม
ปีปีปีกายนี่เรียกคนที่สามที่บอกจะได้นอนเบิ่งย้อนหลัง
อืมครับ
อืม ทุกปีเลย
มันที่ออกตัวเก่าติ
ออกตัวเก่าเลยบ่มาหลักสีก็มาทำไมเรียกตัวเก่าที่โดนไปเบิ่งเลยเบิ่งย้อนหลังไป ไปที่ไป
แปดเจ็ดกับหกเก้า
ไปที่อืม เออ
เอาแค่นี้นะปูเนาะ
อืม
สองตัวนี่
เอาสองตัวแค่นี้บอกปู
ตัวนี้ละ
อืม
ตัวนี้ละถือแล้ว
อ๋อถึงแล้วดิถึงตัวละว่า <laughs> หมาร้อยเปอร์เซ็นต์
มาเลย
ตัวเก่านะว่า
มาเลยเปอร์เซ็นต์ตัวเก่า
มันเป็นเออตามสูตรมันคอยไปคอยสังเกตมามันทั้งที่ทุกปี
อืมครับ
ทุกปีทุกงวดไหมบางงวดถือเรื่องบนรางว่าเย็ดแม่งเว้ย
โอ้มักหมองนี้แหล้ว
โอ้มันแค่เลยนะเลขขึ้นนะมันก็จะออกได้ออกดีแท้เดีย
เนี่ยมัน
เออ
ขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชม
เออ สูตรทักสูตรสูตรหยังก็เตียสูตรถึงปัดปีประสาท
เออ
เออถือว่าปีแล้ว
อืม
บักให้สูมันจะให้แม่มไรถือทุกวันนั่นน่ะ
เออ
ไอ้มองหัวดังแท้
คอยคอยซื้อบ้าน
โอ้ไปโอ้มา
คอยซื้อบ้านเฮียดนี่บ่ได้ซื้อไก่เด้
เออ
ฮะ
มันเอามาขายบ้านเฮียดไหม
อืม ครับ
อืม
แล้วหลายปีแล้วแม่มันเฮ็ดถือเอาวันปะโต
สูตรนี่ในสูตรของคนแม่งก็เดียวเลย
เออเป็นสิบสิบปีแม่
คือคือเขา
เออ
เป็นสิบปีแล้วก็เบิ้งย้วน
เออ
เออ
เก่านี่
มันออกตัวหมองเก่าแม่
ดูได้ตลอดตาย
เออ
สูตรดูได้ตลอดตาย
เออมันอันเดียวก็สักเบิ่งแล้วมันถือแม่ม
เอา
อืม
ทุกงวดทุกงวดไหมง่าย
เอาสำเร็จปูเนาะแปดเจ็ดกับหกเก้า
เออวะ เออ
แต่ว่าอย่าลืมมันนั่นนำเด้อเลขสี่ตัวน่ะ
เลขสี่ตัวนั่นน่ะ
เออแล้วทีมแท้ที่โดนอ่ะ
อย่าถิ่มที
หนึ่งสี่หกสาม
เออนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นให้เดี๋ยวจะขึ้นให้ได้อพี่น้อง
มันเลขอยู่สี่ตัว
แปดเจ็ดกับหกเก้าละ
แปดเจ็ดกับหกเก้าของปูนั่น
อืม
จับให้สองหางเท่านี้
เดือนแปดกับเดือนหก
เออ มันรู้หายเรียกมันมันออกทุกปีไหม
ครับเอาออกแทนแล้วพี่น้องเด้องวดนี้ของปู่ดอนดู่ลองตามเบิงแปดเจ็ดกับหกเก้านะครับ
นานๆมาตามที
งวดงวดนี้มันสิมาหลักสิบงวดเดียวมาหลักน้อยบ่
ครับ
มันมันหนึ่งดูหนึ่ง
ครับ
งวดนี้มันจะมาหลักสิบ
หลักสิบเออหนึ่งสี่กับเก้าสามเนาะ
โอ้
ครับ
นั่นแหละมันมาจังสี่ทุกงวดไหม
ครับผม